ครับเราได้ฟังทัศนะของท่าน ทวีท่านอารีเพ็ญท่านวรวิทย์ เดี๋ยวเรามาฟังทัศนะต่อว่าในฐานะท่านเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรโดยเฉพาะท่านกูเฮง ยาวอหะซันเนี่ย สองปีที่ผ่านไปในสภานั้น ได้ต่อสู้เรื่องกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับ สิทธิเสรีภาพ ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ไปอย่างไรบ้างแล้วและคิดว่าในอนาคต ยังมีสิ่งใดที่ยังติดขัดอยู่ขอเรียนเชิญท่านกูเฮงครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah pada hari ini dah kena kecek bahasa sia. Kena minta anujak baik kau dah sebab tu ramai mari pada luar hari ini dah. ก็ขอขอบคุณท่านหัวหน้าพรรค ท่านกรรมการบริหารพรรคท่านเลขาพรรค แล้วก็ท่านเจ้าหน้าที่ของพรรคทุกท่านนะครับที่เดินทางมาไกลมากวันนี้ รวมทั้งผู้สมัครนะครับ ทุกทุกเกือบทุกภาคของประเทศไทยแล้วก็สมาชิกพรรค ทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ก็ผมในฐานะที่ว่าเป็นตัวแทนของสสพวกเรา หลายๆท่าน อย่างท่าน พี่sugarno matha นี่เราเรียกว่าพี่ใหญ่บ้างบางทีก็เรียกบอสบ้างนะ แล้วก็ท่านสมมุติมินจลักษณ์ท่านอับดุลอายีสาแมงนี่ แล้วก็ท่าน กมลศักดิ์ ตัวผมเองนี่คือวันนี้เสียดายว่าพวกเราไม่มีเวลาพอที่จะมานั่ง ได้ได้อธิบายเรื่องการทำงานของพวกเราในสภา ก็อย่างหนึ่งนะครับ ในฐานะที่ว่าพรรคประชาชาติคือประชาชน สำนึกแรกที่เราหาเสียง ยืนขึ้นบนเวทีเราก็บอกว่าเราจะสู้เพื่อประชาชน เราจะทำทุกอย่างเรารับอามานะห์มาเพื่อจะต่อสู้กับประชาชนนี่คืออามานะห์ที่เรารับจากพวกท่านมาตอนที่เราหาเสียง และวันนี้นี่สสสามจังหวัดนี่มันมีลักษณะเด่น อยู่อย่างหนึ่งจะให้พวกเราได้รู้ว่าคือหนึ่ง ถึงแม้ว่าเราจะมีหน้าที่ในการนำเสนอว่าผลักดันในการแก้ปัญหานำเสนอปัญหาอะไรก็แล้วแต่ในพื้นที่นี้ อีกบทบาทหนึ่งที่เราต้องมีคือต้องอธิบายบริบท ของคนสามจังหวัดให้คนทั่วประเทศและคนทั่วโลกได้เข้าใจ เหมือนเอาง่ายๆนะครับอันนี้เหมือนเราบอกว่าเอออาหารตาดิกา ทุกคนก็งงว่ามันคืออะไรอาหารตาดิกา แต่ถ้าเราบอกว่าโรงเรียนวัดนี่เขาจะเข้าใจหมด ผมก็ยังคิดในใจบอกว่าเออทำไมทำไมเราไม่ไม่สนับสนุนให้รัฐสนับสนุนให้มีโรงเรียนวัด เพราะว่าวันนี้เราดูง่ายๆสังคมไทยวันนี้เยาวชนที่ขาดมากที่สุดไม่ใช่ความรู้ เป็นเรื่องจริยธรรมเป็นเรื่องศีลธรรม แล้ววันนี้ตาดิกาทำมาตลอดแล้วว่าเด็กของเราเนี่ยเป็นเด็กดีแล้วทำไมเราไม่สนับสนุน เราถามว่าเออวันนี้เงินแค่สองร้อยล้านนี่ทำไมเราหาไม่ได้ ไปถามรัฐบาล พวกเราพูดกันคอจะแตกสองปีพูดไม่หยุดเลยเรื่องอาหารตาดิกาเพราะรับอามานะห์มาแล้ว บอกว่าสองร้อยล้านนี่เราให้ไม่ได้เหรอ กับน้องตัวเล็กๆอ่ะที่ต้องกินข้าวทุกวันอ่ะ เด็กอายุไม่กี่ขวบเราต้องไม่มาให้เขาอดอาหารอ่ะ เราต้องหาเงินกันเองเพื่อมาช่วยต้องขอบริจาคปิดถนนมั่งกั้นบนถนนมั่งจนเขาเกลียดจนเขารำคาญพวกเราเลยแต่เรารับอามานะห์แล้วเราต้องดูแลเด็กเหล่านี้ทำไง เพราะว่าวันนี้เราสสเราพูดได้แค่นี้เราทำได้แค่นี้ แต่รัฐบาลไม่ยอมตอบสนองให้ แล้วถามว่ามีเงินไหมมีเยอะไหมเยอะมาก ผมถามพวกเราว่าก่อนที่เราจะมาประชุมวันนี้เนี่ย รถติดไหมครับ รถติดครับติดเพราะอะไรไม่ใช่รถเยอะนะครับ ทำถนน รถต้องชะลอเพราะว่าทำถนนซ่อมถนนสร้างถนนใหม่เยอะแยะหมดทุกแห่งถามว่ากี่หมื่นล้าน ในสามจังหวัด เราเจียดตรงนั้นไม่ได้เลยครับว่าสักสองร้อยล้านนี่ไม่กับพวกเราไม่ได้หรอ เราทำไม่ได้เหรอแค่เศษเงินนะเพราะท่านประยุทธ์ไปยกพรมมุมไหนก็ได้เพราะว่ามีซุกอยู่ตรงนั้นน่ะสองร้อยล้านเนี่ย มันไม่ได้เยอะอะไรมากมายนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น และเรื่องปอนอก็เหมือน ปอนอวันนี้ยังโดนจับอยู่ยังถูกระแวงอยู่ยังถูกใส่ร้ายอยู่ วันนี้จะไปจับ อีกเรื่องหนึ่งกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งจะจับเรื่องเอ่อเรื่องก่อการร้ายเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะกลายเป็นว่าไปจับเรื่องไม่มีใบอนุญาต ทีนี้ถ้าผมพูดตรงนี้พวกเราก็เบื่อที่จะฟังเพราะเราเข้าใจแต่ผมต้องพูด ในสภาเราต้องพูดบริบทนี้เพราะว่าปอนอเขาไม่รู้จักมันคืออะไร วันนี้เรารู้จักดารุสสลาม เรารู้จักโรงเรียนอาตัน เรารู้จักแสงธรรมเรารู้จักอะไรทุกอย่าง เพราะว่าเขาเป็นระดับอีกเกรดหนึ่งซึ่งผลิตนักศึกษาที่มีคุณภาพ แต่ยังมีคนอีกส่วนหนึ่งที่ขาดโอกาสตรงนี้ ปอนอเนี่ยครับเป็นที่รองรับพวกเขาอยู่ และเรื่องที่น่าเศร้านะครับผมเชื่อว่าบางคนพวกเรานี่ยังไม่เคยได้ยิน หลายท่านไม่เคยได้ฟังที่มาจากต่างจังหวัดอธิบายนะ ท่านเชื่อไหมครับว่าเงินร้อยบาทนี่ ใช้อาทิตย์หนึ่งได้ในสามจังหวัด แต่เด็กคนนี้ต้องเรียนที่ปอนอนะครับเรียนที่อื่นไม่ได้ และที่น่าเศร้ากว่านั้นนะที่ผมบอกหนึ่งร้อยบาท ไม่ใช่คนคนเดียวนะครับสองพี่น้องใช้เงินหนึ่งร้อยบาทหนึ่งอาทิตย์เขาใช้ยังไงผมถามพวกเราใช้กันยังไง ถ้ามาเรียนที่ในเมือง เด็กต้องเสียค่ารถวันละยี่สิบห้าบาทสองพี่น้องห้าสิบบาท ถามว่าเขาจะเอาเงินที่ไหน มาเสียค่ารถ สองวันก็ร้อยแล้วหมดแล้วทางอาทิตย์กินไม่ได้ ปอนอคือที่รองรับพวกเขา รัฐต้องดูแลรัฐต้องใส่ใจเพราะนี่คือคุณภาพชีวิต ของคนบ้านเรา มันคือสัจธรรมของคนสามจังหวัด ที่คุณไม่รู้ไม่ได้ที่คุณจะไม่รู้จักไม่ได้เพราะเราก็เสียภาษี ผมนี่พยายามพูดทุกมัสยิดนะครับ บอกว่าภาษีนี่ไม่ใช่ว่าเราจ่ายแค่เฉพาะปีละครั้งนะ หลายๆท่านเนี่ยชาวบ้านไม่เข้าใจ ผมบอกจริงๆโทรศัพท์มือถือนี่ภาษีเท่าไหร่ไม่ใช่น้อยนะครับ มอเตอร์ไซค์นี่คันหนึ่งเราจ่ายค่าภาษีนี่ค่าภาษีอย่างเดียวนะสองสามหมื่นนะครับ รถนี่หลายแสนนะครับเราเสียภาษีให้กับรัฐและถามว่าเงินส่วนนั้นไปอยู่ที่ไหน ทำไมมันไม่ย้อนกลับมาหาเรา อันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆในในพื้นที่บ้านเรา แล้วก็สสของเรานะครับไม่ใช่ว่ามีหน้าที่เฉพาะสสในสภานะครับ ของเรานี่มีหน้าที่กรรมาธิการด้วย เหมือนบอสใหญ่นี่พี่กาโร่ผมเนี่ยก็เป็นประธานกรรมาธิการพวกผมสามสี่ท่านนี้ก็เป็นกรรมาธิการหลากหลายกันไปมีศึกษาบ้างกฎหมายบ้าง กีฬาบ้างท่องเที่ยวบ้าง ผมขออนุญาตพูดเรื่องผมนิดหนึ่งเรื่องการท่องเที่ยวผมเป็นกรรมาธิการอยู่ ท่านเชื่อไหมครับ เรื่องโควิดมาครั้งเดียวนี่มีคนตายกันเยอะมากเจ๊งกันละเลระนาด วันนี้คนไทยที่ขายนะครับสมบัติขายโรงแรมให้ชาวต่างชาติหมดแล้วเพราะว่าล้มเจ๊งเกาะเกาะสมุยนี่เป็นเกาะร้าง ไม่มีใครไปพัก ห้องคืนละแสนเหลือสามพัน เรือนี่ที่เขาเช่ากันเนี่ยวันละแสนวันนี้หมื่นห้ายังไม่มีคนนั่งเลย ฆ่าตัวตายไปไม่รู้กี่คนและปัญหาใหญ่วันนี้นะครับเราแย่งวัคซีนกัน วัคซีนโควิดนี่เป็นเรื่องสำคัญที่สุดตอนนี้ระดับโลกนะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับประเทศไทยประเทศไหนที่มีความพร้อมเรื่องวัคซีนก่อน ประเทศนั้นจะได้เปรียบได้เปิดประเทศก่อนและคนจะมาท่องเที่ยวและถามว่าประเทศไทยอยู่ที่ไหน เรามีรายได้หลักคือการท่องเที่ยวอันดับหนึ่ง ของประเทศเลย แต่วันนี้วัคซีนเรายังไม่ขยับ ไม่ต้องถามว่าพวกบ้านเราว่าจะได้เมื่อไหร่ไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงว่าอย่างมากก็ได้แค่ลงทะเบียนแล้วก็รอไปอีกชาติหนึ่งกว่าจะได้ ไอ้สองเข็มไม่ต้องคิดนะเอาครึ่งเข็มก่อนว่าจะได้ไหมของเราไม่ต้องแบ่งสี่เข็มนะเอาทีละครึ่งเข็มพอ ว่าเราจะได้เมื่อไหร่ตรงนี้แต่วันนี้ถ้าวัคซีนมาผมเชื่อเมืองที่จะได้เปรียบนะจะเป็นเชียงใหม่ ภูเก็ตกทมก่อน เพราะว่าต้องการจะเปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวมาพวกเรานี้ต้องเข้าคิวไปอีกนะ และไม่มีการปล่อยข่าวลืออีกนะครับวันนี้ว่าวัคซีนตัวนี้มีส่วนผสมของหมูอีกแล้ว เนี่ยเหนื่อยเลยผมนี่สสต้องทำหน้าที่หมดนะครับเป็นหมอก็ต้องเป็นนะครับ ต้องไปดูว่าวัคซีนมีหมูจริงไหมก็ต้องส่งไปทางแพทย์ให้แพทย์เขาดูหน่อยว่าจริงไหมว่าวัคซีนตัวนี้มีหมูนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆในบ้านเราวันนี้แล้วผมขอเสริมนิดนึงที่ท่าน ท่านทวีนะครับท่านเลขาพรรคได้พูดถึงเรื่องเรื่องนี้เรื่องภาษา ผมนี่พยายามจะพูดทุกแห่งว่า เราอยากจะผลักดันนะครับเรื่องภาษานี่เพราะว่าผมไม่ใช่พูดในเรื่องในเชิงแตกแยกนะครับผมไม่อยากแตกแยกอะไรคือวันนี้เราเรียนภาษาไทยเป็นหลัก บางทีพวกเราวัฒนธรรมของเราเองก็วัฒนธรรมของเราเองก็คิดอย่างนั้นว่าถ้าลูกพูดไทยไม่ชัดพูดทองแดงอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่า ลูกไม่ทันสมัย มันจะเป็นอย่างนั้นไปซะ แล้วทีนี้ถ้าถามว่าเออภาษามาลายูเราล่ะภาษามาลายูเนี่ยเราใช้อักษรอาหรับด้วยอักษรภาษาอังกฤษด้วยคือภาษารูมี แต่เราเสียดายเราไม่ยอมสนับสนุนส่งเสริมตรงนี้ให้ลูกๆได้พูดได้ใช้ เพราะว่าพูดกันง่ายๆนะครับภาษาไทยเราก็พูดแค่ภาษาไทย จะไปได้เฉพาะในประเทศไทยคนลาวก็พูดไทยไม่ได้เขมรก็ไม่พูดไทย พม่าอะไรก็ไม่พูดไทยแต่ภาษามาลายูรอบข้างเรานี่พูดมาลายูทั้งนั้น ทำไมเราไม่สนับสนุนเราไม่ไม่รู้สึก ความภาคภูมิใจในความเป็น ตัวตนของเราตรงนี้ตรงนี้ผมอยากฝากให้พวกเราได้คิดนะครับเพราะว่ามันต้องเริ่มที่ตัวเราก่อน แล้วเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยผมบอกจริงๆครับว่าเรานี่เสียโอกาสเยอะวันนี้ที่เราอยู่ได้วันนี้เพราะเราท่องเที่ยวกันเอง นราธิวาสนี่ทุกคนที่มานราธิวาสผมกล้าตัดนิ้วเลยผมกล้าพูดอย่างนี้เลยว่าใครมาแล้วไม่ประทับใจ ผมพากรรมาธิการท่องเที่ยวมาเที่ยวมาเดินนะพักที่โรงแรมแห่งนี้ ตอนกลางคืนผมพาไปกินมุตะบะเองไม่ต้องไปไหนไปนั่งกินไปนั่งดูเชื่อไหมเขาทึ่งอ่ะ เขาไม่เชื่อว่านราธิวาสเป็นอย่างนี้ คน happy อย่างนี้มีความอยู่กันง่ายๆทักทายแถมไปนั่งกินมีคนจ่ายให้ด้วยถามว่าที่อื่นมีไหม ไม่มีบ้านเรานี่คนมีน้ำใจมาก ช่วยจ่ายก็แล้วก็เข้ามาทักทายขอไทยเขางงครับท่านเชื่อไหมว่าแค่ไม่ถึงเดือนนั้นเขามาอีกแล้ว เพราะความประทับใจในความเป็นตัวตนของเรา เขามาอีกครั้งเขามากับครอบครัวนะครับ ตอนที่มาเขาพูดยังไงเขาบอกว่าโอ้เห็นแต่ระเบิดแขวนอยู่ริมทางหมดเลยกว่าจะถึงบ้านเรานี่คือความคิดของคนที่มาบ้านเรา อันนี้คือเราวันนี้เรื่องชาตินิยมเรื่องนึงที่ผมห่วงวันนี้มีมีคนกลุ่มหนึ่งพยายามจะพูดเรื่องนี้เรื่องนี้ผมต้องมอบให้ท่านกมลศักดิ์พูดเพราะท่านเกี่ยวข้องโดยตรง พยายามจะสร้างความแตกแยกระหว่างคนมุสลิมกับคนต่างศาสนิกวันนี้คือมันเป็นอันตรายแม้แต่หัวหน้าพรรคผมนี่เจ้าของนกเขานี่ยังเป็นโจรก่อการร้ายได้เลยผมยังงงครับเลี้ยงนกเขานี่เป็นโจรได้ยังไง นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นครับวันนี้วันนี้ถ้าได้ผ้านวมกลับไปนี่พยายามบอกที่บ้านนะว่าได้นกเขาประชาชาตินะครับรางวัลนกเขาประชาชาติ ครับขอบคุณครับเดี๋ยวรอรอบต่อไป
ครับเออก็ต้องขอขอบคุณสสกูเฮงครับ
เสนอแก้ไข ร่างรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยครับ
ผมอยากฝากพรรคประชาชาตินะครับให้อยู่ในหัวใจพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน
เราภูมิใจแม้เราจะเหนื่อยมากน้อยแค่ไหน เราก็จะทำหน้าที่ ตรงนี้ให้ดีที่สุด
เรา ต้องทำงานด้วยความเข้มแข็งตราบเท่าที่เรายังมีโอกาสลมหายใจสู้อยู่ในรัฐสภาเพราะพรรคประชาชาติคือพรรคของพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าการทำงานของเราที่จะทำให้ประชาชนไว้วางใจมากยิ่งขึ้น